ก็กราบสวัสดีครับผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับผม ใส่คำว่ากราบสวัสดีเลยครับผมดีใจ นำ แต่ว่าดีใจนำทั้งอีสานกลางนะครับมื้อนี้ <laughs> ถ้าเฮานี่สุยปัดนะครับผม แบ่งกันอยู่คนกินเนาะคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าตัววิ่งตัวแรกเขาก็เข้าตามปกตินั่นล่ะ ก็ไปเข้ากับพุ่นละ อีสานกลางคือกันครับผม มื้อนี้ผมมาไล่วันจันทร์ที่ 28 เดือน 4 68 ครับผม มารายงานให้ทราบว่าหวยลาว พัฒนาครับผมมันออก 46 07 02 ครับผม เราให้เด่นไป 4 เป็น 1 ไป 5 เข้า 4 เด้อครับผมนะ เฮาจับคู่ให้ 01 ครับผมมันออก 02 เป็นจังได เป็นตาซังบ่ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าให้ซุยบ่เอาบ่เอา แต่ว่าเราก็ไปบอกเข้าทางอีสานกลางอยู่ครับผม นะ เอาให้64ไปมัน646ครับ อีสานกลางกับมวลกบกันทางปุ่นอยู่ละอีสานกลางก็ได้นะครับ แล้วเราเฮาก็ ของก็รุดงอนนี่ล่ะให้ทางอีสานกลาง เพิ่นกินน้ำ <laughs> ครับผมขอบคุณครับผมก็สิคือเก่าคือหลังตัวครับผมตาสวก็มาบอกเก่าคือเก่าล่ะครับผม บ่หนีไปไสครับผม ถือก็ถือนำกัน หลุดก็หลุดนำกันนะครับ ดีใจนำทางอีสานกลางครับผม มื้อนี้มาพ้อกันมื้อนี้ นะครับผมมารายงานให้ทราบคือเก่าคือหลังครับผมคุณพ่อคุณแม่ เงินตาซอกะ คัน พี่น้องบ่ถือตาซอก็บ่ถือคือกันนะครับ จังใดกะ มันมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วครับผมการลงทุนแนวมื้อนี้นะครับผม ทีนี้มาตามหวยลาวพัฒนาครับมื้อนี้ สิมาบอกหวยวันพุธคักๆแล้วมื้อนี้ วันพุธที่30เดือน4 68เอาให้เด่นไป0ไป1ไป6 6รองเป็น9นั่นละแค่นั้นเอง ให้เด่นไป0ไป1ไป6รองเป็น9ครับ ครับวันพุธนะครับวันพุธมื้อนี้ผมไล่วันจันทร์ครับผมหลังจากหวยลาวพัฒนาแล้ว ออกแล้วผมมาไล่เลยนะครับผม มาดูจับคู่ให้ครับผม บ่บอกยังหลายใหญ่ห่างกับจับคู่ให้มี01 06 07 16 17 56 46 36 47 45 97 96 91 92 21 30เลขเบอร์มี00 11 66ครับผม มีสำนันครับผม สำหรับเลขเบิร์ มาในตัววงกลมให้ครับผมมาดูตัววงกลมให้ตัวงามสวยๆครับผม มี01 06 07 16 17 56 76 96 9 97อะไรครับผมต้องขออภัยครับ96บ่ได้วงกลมให้เด้อครับวงกลม97อะไรครับผม พอคิดว่าถึงจ้ะ <laughs> ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เอาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม บ่ได้สนับสนุนการเล่นการพนัน ทุกสิ่งอย่างเลยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ กันผู้ใดมักตัวใดก็เลือกซื้อออกก็ได้ครับแล้วตั้งแต่ บุญบารมีเจ้าของเฮ็ดมาไว้ก็อาจซื้อตัวเดียวก็ถึงเลยก็ได้นะครับ <laughs> แล้วสำหรับท่านที่มีอาจารย์ดีๆครับผมอาจารย์ดีๆแม่นๆอาจารย์เก่งๆที่เพิ่นเก่งมาทีละตัวมาจับใส่ตาสอเด้อครับรับรอง เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยตลอดเลยครับผม ถึงสิหลุดเนี่ยผมว่า20งวดก็บ่หลุดเพราะ2งวดครับผม ผมการันตีเลยเฮ้ยตาสอเดี๋ยวจะขี่โมขี่คุยเลย เขามาเบิ่งเลยคันบ่เสียตาสอครับ เขามาเบิ่งซื่อๆก็ได้ครับผมกดติดตามไว้ครับกด แล้วก็เขามาเบิ่งไว้จัก10งวดนั่นเอา ตาสอบอกมันถึงจักงวดวางสี่รถกัน ท่ากันจังสี่รถครับผม แต่ว่าตาสอบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันอย่าซื้อหลาย ซื้อเล็กๆน้อยๆพอให้ม่วนๆซื่อๆครับอย่าไปจริงจังกับมันนะครับผม ต้องให้มัน ซื้อเพราะม่วนเพราะว่าเจ้าของถือซื่อๆได้ค่าขนมข้าวต้มเติมน้ำมันครับ ไปเหตุการณ์เฮ็ดงานครับส่ำนั้นซื่อๆนะครับ อย่าสว่าสิ ซื้อไปซื้อรถซื้อไร่ซื้อนาครับมันเป็นไปบ่ได้ครับผม หวยก็คือหวยนะครับผม เราไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันเฮาก็บอกอยู่ครับแต่ว่าเฮาให้เป็นแนวทางไปซื้อ ให้เป็นแนวทาง เล่นพอม่วนๆพอสนุกก็ซื้อนะครับ ตัว5 บาท10 บาทเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ประมาณนั้นนะครับผมตาสอก็บ่ซื้อหลายดอกครับ ตาสอก็ซื้อพอม่วนๆไปนะครับผม แต่ว่าคันมีสูตรดีๆก็เลยมาบอกมากล่าวซื่อๆนะครับผม ขอบคุณครับผม มีความสุขมากมายนะครับผม ขอบคุณไปทางอีสานกลางนำเด้อครับเด้อโอ้คือสิ ม่วนในพี่น้องป้องปายผมก็หลายทางเพิ่นก็ได้นะครับ เพิ่นก็คือสิขอบคุณตาสออยู่ดอก บ่เป็นหยังดอกครับ ถืกรวดนะครับผม กินเหล้ากินยาคันม่วนกูก็บ่เป็นหยังคิดพ้อคิดฮอดก็ซื่อๆก็ได้ หรือบ่ซั่นก็ คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับผมตาสอดีใจนำครับ สุคนเลยเนาะครับผม หลายๆอาจารย์เพิ่นก็บอกลางเที่ยก็บ่ถูกดอกครับผมเฮาก็เข้าใจอยู่ครับหวยก็คือหวย เฮาก็บ่ว่ากันนะครับผม เพิ่นก็อยากให้เฮาถูกแต่บางทีเพิ่นบอกมามันบ่ถูกเห็นได้นะครับ บ่ว่าสิสำนักต่างๆนะครับซุมื้อนี้สำนักแห่งหลายนะครับผม <laughs> บ่ต้องห่วงเรื่องสำนักนะครับผม เร็วเลขมาต่างๆคือกันครับผม ผมบ่อยากอธิบายนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำผู้อื่นก็ได้นะครับผม อย่าไปเชื่อเพิ่นหลายครับ ตาสอคือกัน คันบ่เชื่อตาสอก็เข้ามาเบิ่งก่อนนะครับ เข้ามาเบิ่งจัก10งวดนี่20งวดนี่เอาไป20งวดบ่โดนนะครับเพราะว่าอาทิตย์นึงออก3เที่ยพุ่น <laughs> คันเบิ่ง10อาทิตย์นี่30งวดพุ่นเด้ มันบ่โดนดอกครับพิสูจน์กันก็ได้ ดีบ่ดีที่จับจุดตาสอได้บัดนี้หาอาจารย์มาใส่ที่บุญได้ถืกสำคัญกับหมู่ผมล่ะ ถืกแล้วก็ถืกอีกถืกแล้วถืกอีกอยู่พร้อมนั่นนะครับผมมันจับจุดถืก ว่าเลขตาสอบอกตัวใดประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ มันจับถืกครับผม หรือท่านฝันดีๆก็มาจับคู่ซะเลยครับผมเราให้เด่นไป0เป็น1ไป6ให้0ให้1ให้6ครับระวังเป็น9ครับ6นะ มันมักเป็นนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาวันพุธที่30เดือน4 68ครับผมเอาเด่นไปให้เด่นไป0แล้วก็1แล้วก็6ครับผม แล้วก็จับคู่ให้ก็มี01 06 07 16 17 56 46 36 47 45 97 96 91 92 21 30เลขเบิร์นมี00 11 66ครับผม เลขเบิร์นมีเท่านี้ แล้วก็ตัววงกลมตัวเน้นตัวเจาะครับผมมันก็จะมี01 06 07 16 56 97มีซ้ำนี้หนึ่งครับ บ่หลายจังเม็ดนะครับผม ก็ขอบคุณครับผมบ่มีหยังอื่นไกลสำหรับทีมงานตาสอนน้ำโจกขอบคุณกราบขอบคุณสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับผมที่ เขามาเบิ่งมาชมครับผม ก็เขามาเบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผู้ใดก็ตาม ครับสำหรับขอบคุณไปทางอีสานกลางเฮาครับผม ที่สนั่นหวั่นไหวมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้เบิ่งครับผมเป็นเรื่องง่ายๆเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่ครับผม ตาสอ ก็สิซื้อคือกันนี่ล่ะแต่ก็ตาสอก็สิบ่ซื้อหลายดอกบ่สนับสนุนในการเล่นพนันเฮาก็บ่ต้องเล่นหลาย ซื้อพอหอมปากหอมคอพอได้ม่วนนำหมู่เด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่ นี่ครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ออกครับวันจันทร์ที่28เดือน4 668นะครับ มันออก46 07 02ครับ เฮาให้4ไปเข้า4ลากของตัวนะครับผม ให้4ให้1ไปหาเขา4ครับผมจับคู่ให้สำหรับ ทาง ซุ่มเฮานะครับผมมันจับคู่ให้01มันออก02จับคู่ให้64มันออก46สำหรับอีสานกลางครับผม บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับมา เบิ่งหวยลาวพัฒนาวันพุธเลยครับผม บ่ต้องซ่าเนาะ วันพุธที่30เดือน4 68ครับผมเราให้เด่นไปมี0มี1มี6 6ระวังเป็น9นะครับ ให้เด่นไป0ไป1ไป6ให้ระวังเป็น9ครับ ที่นี่จับคู่ให้ครับผมจับคู่ให้มี01 06 07 16 17 56 46 36 47 45 79 97ครับต้องขอไป96 91 92 21 30เลขเบอร์มี00 11 66ครับมีประมาณนี้ครับมีแค่นี้แหละครับผม สำหรับตัววงกลมให้ตัวเน้นตัวเจาะก็จะมี01 06 07 16 56 97มีซ้ำนี้ครับคุณบอกคุณแม่ อย่าลืมว่าเฮาบ่สนับสนุนการเล่นการพนันเด้อครับเด้อเฮาก็ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าโอกาสถึงมันมีหลายสำหรับ ให้ทีมงานตาสอนน้ำโชคครับผม แนวทางของตาสอนน้ำโชคครับ ขอบคุณครับผมได้รับความขอบคุณจากทีมงานตาสอนน้ำโชคเด้อครับผม ขอให้คุณพ่อคุณแม่นอนหลับฝันดีครับผม พบกันในคลิปต่อไปครับผม เป็นกำลังใจให้ สุขุทุกคนครับ มนุษย์เฮาบางทีมันก็มียามยากยามทุกข์ยามสุขครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมอย่าถิ่มอย่าปากัน ดูแลครอบครัวพี่น้องเฮาทุกคนครับผม ขอมีความสุขครับผมพบกันใหม่เด้อครับผม